วันนี้เรามาดูปลานีโมกันนะ ดูบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
อะไรครับอ๋ออันนี้ก็ถ่ายน้ำออกนะ เขาเอาน้ำออก
ที่แสมสาร
โอ้ตัวใหญ่มากเลยชอบจังเลยดูดิ
ชอบตัวใหญ่ๆโอ้ใหญ่มากอะ
ตัวใหญ่มากเลยชอบอะไรใหญ่ๆน่ารักจังเลยอ่ะ เห็นแล้วอยากเลี้ยงเลยอ่ะ อันไหนลูกอันนี้ปลาซิวมั้งลูก เออลูกออสอะเหมือนลูกออสเลยอ่ะเหมือนปลาซิวลูกออสอะไรพวกนี้
ดูบ่อนี้กันนะ บ่อนี้มีอะไรดูสิ
ว้าว
อันนี้คือปลาอะไร
ปลาสวยๆก็เลยสีเหลืองๆอ่ะปากจูๆอ่ะปลาสวยงามเหรอดูดิปากจูๆไงว้าว
ปลาสวยงาม
โอ้ปลาหัวปูด
ปลาหัวปูดด้วย
ปลาปากจูด้วยว้ายปากจู
อุ้ยสีเหลืองสวย
ปากจูเหมือนรถหนูเลยดูดิ เหมือนรถหนูเลยปากจูปลาปากจูเหมือนหนูเลย รถหนู black light ในตู้เนาะจะสวยมากเลยเขาเรียกว่าปลาทะเล
อันนี้เรียกว่าปลาอะไร นะคะปลาทะเล นี่นี่นี่มาแล้วค่ะ
Blue color
สวยมากอะขนาดอยู่กับแสงยังสะท้อนแสงอย่างนี้เลย
สวยมาก อืมถ้าเกิดอยู่ในตู้ปลาแล้วเจอแสง black light นี่จะสวยมากเลย
ก็คงเรืองแสงอะเนาะ
ดีมันชอบเล่นผิวน้ำด้วยนะเนี่ย
ทีนี้ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นพวกเพาะเลี้ยง ปลาต่างๆ มีหอยเม่น มีปลาแปลกๆ หลายๆอย่างเลย เป็นบ่อๆ เดี๋ยวเราจะลงไปดูกันนะคะ
ว้าวมาแล้วมาเป็นฝูงปลา
มาแล้วมาเป็นฝูงอันนี้นี่ฝั่งนี้ เขาจะอยู่กันเป็นฝูงเขาว่ายตามกันไปเรื่อยๆ
สวยมากเลย อ่าลงทางนี้ลงทางนี้
ไปดูข้างล่างกัน
เครื่องปั่นออกซิเจน เครื่องปั่นทั้งคู่เนี่ยโอ้ยมีฉลาม ปลาฉลามมาแล้ว
นี่เป็นฉลามเหรอ ไหนอ่ะอ๋อนู่น
ตัวเดียวนู่นไงมาแล้วมาแล้ว
ฉลามตัวเล็ก
นี่ฉลามมาแล้ว นี่มานี่แล้ว
อะไร
ปลาฉลาม
ๆชา
บลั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 บ
ฉลามหัวแบน โอ้
ลับลับ
แบบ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 พี่ออมตามมา อันนี้อะไร อ๋อฉลามเหมือนกัน
ไหนเอ่ยอ๋อนี่ก็ฉลามค่ะ
ยังไง ฉลาม อันนี้อะไร อันนี้ไม่มีเลย
อันนี้ปลาเปล่า ปลาปักกระเป๋า
ปลา
ปลาปลา
ปลาปลาปลาเปล่า
ปลา
อืมไปดูหอยเหม็นกันหอยเหม็น
หอยเม่นค่ะ หอยเม่นนะคะ
เอาเหรอ นึกว่าหอยเหม็น นี่หอยเม่น เฮ้ยหอยเม่นเต็มเลยข้างล่างอ่ะ
อะไร
ทางไหน อันนี้โอ้ยมีปลาเนี่ย
ฝั่งนี้มีปลาอะไรคะ
เฮ้ยมีหอยมือเสือด้วยอ่ะ
ปลาโฉมงาม โฉมเอ่ยโฉมงาม
เว้
นี่แหละโฉมงามเป็นแบบนี้นี่แหละ
ย สวยงาม
ฝน
โฉมงาม
อยู่ใน ทะเลสวยๆเนาะ
ป๊าป๊า
ครับปลาปลา
เราเคยกินปลาโฉมงามด้วยนะ อร่อย อันนี้ปลาอะไร
ปลา
ดูดิมันพ่นน้ำได้ไง
เอามันพ่นน้ำได้เหรอคะโอ้ยนี่ไงพ่นน้ำนี่ไงนี่นี่
ปลาจะปี
เจ้านายปลาทำปากปลาทำปากไงลูก
ปลากระปี้ ปลาทำปากไงนะ
<laughs> ทำเสียงด้วยเหรอ
ทำเสียงด้วยจุ๊บจ๊บจุ๊บจ๊บเหรอ
นี่ค่ะอันนี้ปลาอะไรไม่รู้ว่าแต่สวยจังเลยอ่ะ
นี่คือบอก อืม
เป็นจุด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 คล้ายๆปลาเก๋าแต่ว่ามันมีจุดอ่ะ
ปลาอะไร ปลาอะไรปลา
จุดมันเรืองแสงด้วยอ่ะ อันนี้นะคะเราจะมาดูปลาสาหร่ายลูกโป่ง
โป่ง ไม่ใช่ปลาต้นสาหร่ายลูกโป่ง
ฮะอ๋อคือสาหร่าย
เออปลาแล้วปลาการ์ตูนอินเดีย
แล้วก็ไม่ใช่ปลาการ์ตูนอินเดียท้องเหลืองนี่นี่นี่อันนี้คือ
อินเดียแดง
อินเดียแดงด้วยใช่ไหม
อืมอินเดียแดงท้องเหลือง
นี่นี่
สาหร่ายลูกโป่งคือข้างๆนู่น
อันนั้นคือสาหร่ายลูกโป่งค่ะ
อืมเงินเงินสีเงินเงิน
ไม่ใช่ นี่มันเกาะอยู่อ่ะ เออลูกมันเหมือนลูกโป่งจริงๆด้วยอ่ะ
ข้างๆนี่ก็มีเนี่ยสาหร่ายลูกโป่งข้างๆเต็มเลย
เนี่ยเต็มเลยอ่ะอุ้ยมันเป็นแบบบา
เหมือนเห็บหมา
เหมือนองุ่นนะเหมือน
เหมือนเห็บ
เหมือนสาหร่ายองุ่นเลยอ่ะ สาหร่ายพวงองุ่นอ่ะ
เหมือนเห็บ เห็บหมา
ว้าว
อืม
เลยอะไร
ปลายีโม่อ๋ออาหารปลาลูกอาหารปลาเต็มเลย
ปลาสลิดทะเลค่ะ
ปลาจะพูด
สียาว
ปลาจะ
คอขาว
ปลาจะพูด
อ่าฮะ เต็มเลยนีโม มีนีโมลายวัวด้วยอ่ะเนี่ยเหมือนวัวเลยตัวเนี้ย
<laughs>
หมดแล้วนะคะถึงทางออกแล้ว
ปลาตัวใหญ่ใหญ่เลย
อันนี้ปลาอะไรคะ
ปลาอะไรไม่รู้ตัวใหญ่ใหญ่ ปลาการ์ตูนลาย
ทางออกแล้วบ๊ายบาย
เดี๋ยวมันไข่ปลานีโม่อยู่เนี่ย
นี่นะคะเราจะมาดูไข่ปลานีโมกันมันเป็นแบบนี้นี่เองนี่ไข่มันค่ะ
แล้วเดี๋ยวเขาจะย้าย
นี่ไข่มันเห็นไหม เต็มมากเลยอะเยอะเลยเขาก็เอา ไปเพาะอีกบ่อหนึ่งนะคะ นี่ตัวแม่มัน ตัวแม่มันมาดูไข่ เพิ่งเคยเห็นไข่ปลานีโมครั้งแรก เมื่อกี้เป็นไข่แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอามา
ใช่เอาไปบำบัดให้เอาไปอนุบาล
อนุบาล
ให้ไข่มันแตกเป็นตัวเล็กๆตัวเล็ก
ห้องนี้เข้าได้ไหมคะ
ไม่ได้เขาไม่ได้
เขาไม่ให้เข้าใช่ไหม อ๋อเขาไม่ได้ใช่ไหม
อ่าอันนี้ ถ่ายข้างนอกได้อย่างเดียว
นี่ค่ะตัวเล็กๆจิ๋วๆเขาไม่ให้เข้า เห็นไหมเอ่ยนี่ตัวเล็กจิ๋วมากเลยนี่
ไม่เข้า
อืมก็ไม่เข้าเพราะอนุบาลปลาไว้ ตัวเล็กๆเดี๋ยวเขาไปปล่อยบ่อบนนี่ไงตัวเล็กบ่อแรกที่เราเดินเข้าไป
อันนี้คือบ่ออนุบาลปลานิโมหมดเลยนะ
เยอะมากเลย
เขียนอะไร
ไปแล้ว
โอเคไปกันต่อ
ฮะ นี่มองกล้องด้วยมองกล้องก่อน
บ๊ายบา
บ๊ายบายกล้องก่อน
ย
อะไร
วันนี้เรามาดูปลาที่ Percular ฟาร์มนะคะจบแล้ว
อันนี้ปลานีโมไงครับ อ่ะ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบา
ชวนเด็กๆมาเที่ยวแล้วชวนเด็กมาเที่ยวกันมาดูปลานีโม
ย จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บ